โอ๊ย โอ๊ยออกมาโอ๊ยทำยังไงขอออกแรงๆขอออกแรงๆว้าว
แมงป่อง แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
มีอะไรอีกนะ เฮ้ยนั่นไงพี่แสง แอบไปเล่นปราสาททรายตรงนั้นเหรอ บอกให้มาช่วยเก็บผัก โอ้พี่แสง ทำไมมาเล่นคนเดียวเนี่ย
อ้าวก็ตอนนี้เขากำลังคิดเล่นอันนี้กันอยู่อะ sandbox รู้จักปะ
sandbox นะจ๊ะเหรอ
ใช่
อุ้ย โอ้ อะไรอะ อะไรอยู่ข้างในเนี่ย่
อะไรเอ ย
โหพี่แสงแต่ภารกิจเราวันเนี่ยคือมาเก็บผักนะคะ
โอ้ยเก็บผักอะไร งั้นกูก็เก็บไปสิพี่จะมาสร้าง sandbox ปราสาททรายให้ไง
อุ้ยพี่แสง พี่แสงถ้าพี่แสงอ่ะไม่ใส่รองเท้าแล้วก็เดินบนทรายแบบเนี้ยมันจะมีปรสิตนะคะแล้วมันอาจจะมี หนอนพยาธิ ชอนไชเข้าในเท้า
มันจะไปมีได้ยังไงเนี่ยทรายเขาสะอาดจะตายแล้วใส่รองเท้าแบบนี้มานะเดี๋ยวทรายก็เข้ารองเท้าก็หนักทิ้งไว้นี่แหละ
เฮ้ย อุ้ยไม่ work มากๆนี่กูเอานี่มา นี่รองเท้าแบบนี้ละค่ะปลอดภัยแน่นอนเดี๋ยวไปเปลี่ยนรองเท้าก่อน
เฮ้ยมันจะไปเล่นสนุกได้ยังไง
สนุกสิ
ร้อนก็ร้อน
ต้องแบบนี้สิสะอาดปลอดภัยแน่นอนหายห่วง นี่ใส่แบบนี้เล่นได้สบาย ถอดไว้เนี่ยแหละ
แม่ มนุษย์สองตัวนั่นแหละ ที่วันนั้นมันเอาหนูอะไปปล่อย หนูเกือบได้กินกระต่ายแล้วแม่ มันอะเกือบเอาหนูไปฆ่าตายแล้วนะแม่
จริงเหรอลูก อย่างนี้นะ เดี๋ยวแม่จะจัดการแก้แค้นให้หนูเอง อย่างมนุษย์ป้าสองคนเนี่ยละลูก
แม่มีแผนยังไงล่ะครับแม่
นี่ไงลูก แม่จะเข้าไปอยู่ในรองเท้าพวกมันนะ และเดี๋ยวอ่ะแม่จะต่อยเท้ามันให้เท้าบวมเท้าเน่าไปเลยลูก
เอ้ยความคิดแม่ฉลาดจังเลยงั้นแม่เข้าไปเลยค่ะแม่แต่ระวังนะมันอาจจะเหม็นตีนนะแม่
ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่ทนได้เพื่อหนูลูก
15 minutes later.
มาแล้วนะมาแล้ว
โอ้
อ่ะ
ปราสาทพี่พังเลย
โอ้ย
ทำไมไม่มาแบบเบาๆ
เอา พี่แสงนี่นะอ่ะกินน้ำก่อนค่ะไม่สวยเลยอะปราสาทอะไรเนี่ย
แล้วมาเตะของพี่ทำไมเนี่ย
ก็ไม่สวยอะกูอยากได้ปราสาทแบบใหญ่ๆอะ
ปราสาทเนี่ยหนูก็ทำเองเลยสิ
โอ้ย อร่อย แต่ว่ากุ๊กกุ๊กอ่ะไม่อยากเล่นแล้วค่ะ กุ๊กกุ๊กอ่ะ
เอา
ไปเปลี่ยนรองเท้าแล้วนะว่าจะไปดูสวนตรงนู้นซะหน่อยอ่ะ ไม่อยากเล่น
ทำไมรีบไปอ่ะตรงนี้ยังเพียงเล่นไม่เบื่อเลย
sandbox โอ้ยไปเถอะค่ะอ่ะแต่พี่แสงจะเล่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อก็ได้งั้นกุ๊กไปอีก จ่ายค่าน้ำด้วยนะ ของอร่อยอ่ะ
พี่ไม่ได้เป็นคนสั่งนะ อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยอากาศร้อนๆต้องกินน้ำเย็นๆค่ะ ใส่รองเท้าดีกว่าเฮ้ย นี่มัน แมงป่อง คือทำไมมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะแมงป่องแมงป่องแมงป่องโอ้ มันจะกัดมันจะกัด เอาให้พี่แสงดีกว่าพี่แสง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 
เอาอะไรมา
แมงป่อง
เอามาทำไมล่ะ
กูไปเจอแมงป่องนี่มันอยู่
อยู่ตรงไหนเฮ้ยเท้าพี่มันตายหรือยังเนี่ย
ยังเนี่ย
มันก็
ดูหางสิ
ฝังมันไปเลยเนี่ยฝังไปอย่างเงี้ย
เราฝังแบบนี้เลยเหรอคะ
ก็เฮ้ยแล้ว ถ้ามันไม่ตายแล้วมีคนมาเล่นต่อเราอะ
อ๋อนั่นน่ะสิ ทำยังไงดีอะ
ขุดกลับมาขุดกลับมาอุ้ย
โอ้ยมาสู้มาสู้สู้
ทำยังไงอะ
เฮ้ย
เอาใส่ในนี้
เอาใส่ในนี้เหรอ อ๋อ
เดี๋ยวเอาสายกบแล้วเอาไปทิ้งอย่างนี้เลย
อ๋อได้ค่ะ
นี่ เอาเข้าไป
อุ้ยต้องแน่นขนาดนี้เลยเหรอคะ
เดี๋ยวมันไม่ตายเดี๋ยวมันหลุดออกมาทำไงอะ
โอเคค่ะงั้นพี่แสงเอาไปฝังนะเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนรองเท้าก่อนรองเท้านี่มันแน่นน่ะ
แล้ว พี่ไม่มีรองเท้าอ่ะ
ก็ไปใส่รองเท้าสิคะ
พี่ไม่กล้าเดินเร็ว
กระโดดไป กระโดดไป แตกนั่นน่ะ น้องปลาหมึกฉัน สาธุ ไปผุดไปเกิดเถอะนะอย่าเกิดมาเป็นแมงป่องอีกเลยน่ากลัวขนาดเนี้ย เฮ้ยดีนะเนี่ยที่เราอะไม่โดนแมงป่องกัด เฮ้ย บังอาจมากเลยแมงป่องนี่จะจองล้างจองผ่านกันไปถึงไหน รีบใส่รองเท้าดีกว่ารองเท้านี่มันก็อึดอัดเหลือเกินโอ้ย กินแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอ๊ย โอ๊ยอะไรอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ
อะไรช่วยด้วยอะไรอยู่ในรองเท้าไม่รู้
อะไร อยู่ในรองเท้า
มันโดนอะไรเนี่ย
มันแดงจับแจงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้แมงป่องพี่ก็เอาไปทิ้งแล้วนี่มันจะมีตัวอะไรอีกอะ
หรือว่าจะเป็น สัตว์ประหลาด
อะไร อะไร
โอ๊ย
ในรองเท้าเหรอ
เจ็บ
คู่นี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
คู่ไหนอะ
คู่นี้
คู่นี้เหรอ
พี่แสงระวังนะพี่แสงระวังนะ
เฮ้ยพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
น้องขอตัวนี้
พี่เห็นแล้วอะไรดำๆเป็นตัวดำๆเดินไปเดินมา
ดำ ดำไหนไหนไหน
อย่าหันมาหาพี่สิ
คือกุ๊กเห็นแล้วกุ๊กก็เห็นมันเหมือนปู แถวนี้ไม่ได้มีนะจะมีปู พี่แสงขอออก
มันไม่ออกมา
ทำยังไงขอออกแรงๆขอออกแรงๆ
เฮ้ยอุปกรณ์พี่
เดี๋ยวนะนี่มัน
ตายหรือยังเนี่ย
ตะขาบ
ไม่ใช่ แมงป่อง
แมงป่อง
แต่ เฮ้ย
เอ้ย
เดี๋ยว
ทำไมมันตัวใหญ่แบบเนี้ย
เมื่อกี้เอาไปทิ้งตัวเล็กและอันนี้ตัวใหญ่
หรือว่าเนี่ยแม่มัน
หรือจะเป็นพ่อมัน
เอ้ยมันเดินมาแล้ว
พี่ต้องทำไงอะ
ทำยังไงทำยังไงทำยังไง
ฝังเหรอฝังเหมือนเดิมเหรอ
พี่แสงกูว่าเพราะว่าเราอะเอาลูกเขาไปทิ้งเราทำลายลูกเขาเขาเลยกลับมาแก้แค้นหรือเปล่าคะ
ตัวแม่มันล่ะ
งั้นเรา อย่าทำลายเขาเลยเราเขี่ยเขาออกไปดีกว่า
เขี่ยวไปเหรอ โอ๊ย
เอาไปเขี่ยไป
มันหนีอ่ะ หนึ่งสอง
ไปไปชิบเดินมาแล้ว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  เดินมาแล้ว
มันจะแขนน้องกุ๊กกุ๊ก
ฮะ
มันจะแขนน้องกุ๊กกุ๊ก
แขนพี่แสง
ไม่พี่ไม่เป็นคนฆ่า
โอ๊ย
โอ๊ยพี่ว่า
โอ๊ย
รีบไปกันเถอะ
ละ
ไปเร็ว
มาแล้ว
ไปวิ่ง